เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9คุณผู้ชมมาอยู่เกม Golden Empire แล้วนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าทองทั้งแผ่นดินแผ่นดินกลายเป็นทองคำหรือยังไงนะคุณผู้ชมอ่ะพอดีเลยนะไม่ปรับ bet แล้วนะ ก็มาวันนี้นะครับนะปลา800 bet 20ไปกันแบบเบาๆช้าๆนะ เหรอวะ อัน <laughs> นี้ช้าๆเหรอวะ นะคุณผู้ชม โอ้โหยังวืดรัวๆนะคุณผู้ชมสถิติก็ยังวืดอยู่นะต่อเนื่องจัดๆยังไม่เลิกวืดสักทีนะหมดไปแล้ว100แต่ก็ยังไม่เลิกวืดนะแล้วยังไงวายมาแล้วมันยังไงเก็บตัวเอเข้าไปนะ ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> มาต้องแตกหนักกว่านี้นะครับมาเจอกันตัวเจแล้วมันยังไง นะมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ดีนะคุณผู้ชม โอ้โหเอ้ยแล้วตัว A ช่อง3มาปะเอ้าไม่มาว่ะนะโอ้ยพี่ม่วงช่อง2ก็ไม่มาไงประเด็นอะ ไป ตัว K แล้วยังไงโอ้ยสวยว่ะนะนกม่วงแตกเอาว่ะ ยังไง100มาคุณผู้ชม วันนี้ ก็ยังได้อยู่นะ แล้วโอ้โหช่อง3มันไม่แตกไม่ถึงนะคุณผู้ชมมันแตกข้างบน มา ไปต่อนะคุณผู้ชมยาวๆนะสาวได้สาวเอา มา วันนี้ขอ1,000 เดียว <laughs> 1,000 เดียว 1,200นะคุณผู้ชมขอให้ไปถึงแล้วกัน จะถึงไหมเนี่ยโอ้โหหายอีกครึ่งแล้วต้องเก็บเท่าตัวนะ 1,200เนี่ยนะ มา โอ้โหนกม่วงมาคุณผู้ชมสวย เอา เฮ้ย โอ้โหผู้ชม โอ้โหน่าจะมีต้นไม้สีฟ้าช่องแรกนะคุณผู้ชมไม่งั้นสวยแล้วนะคุณผู้ชมคอมโบยับแน่นอน โอ้โหไม่น่าเลย อ่ะ เจช่อง3มาเอา10ก็มา10ก็ได้วะ อ่ะจบไปนะเจไม่มา คิวได้อยู่ โอ้โหกรอบทองไปไหนหมดเนี่ยถามจริง ไอตอนมาก็ไม่แตกไอตอนแตกก็ไม่มานะคุณผู้ชม ไม่เป็นไร ยังไงก็อย่างนั้นแหละครับนะคุณผู้ชมเรื่อยๆแล้วกันมาเรียงๆว่ะ มาแล้วมันยังไงนะมันเป็นยังไงอาการอ่ะมันโชว์ของหน่อยดิโชว์ของหน่อยดิ เท่าไหร่ว่ามานะ248ไปดีนะเสียดายว่ะวายเหลืออันนึงนะ โชว์ของเขาเรียกว่าช่วงโชว์ของคุณผู้ชมนะ แล้วมันยังไง หาน้อยจัด minimal combo นะ มาครับ มันจะเข้าไหมเนาะฟรีเนี่ยฮะ ไปต่อนะคุณผู้ชม เออสิโอ้โหแตกเล็กจัด แทบไม่เหมือน <laughs> แตกเหมือนไม่แตกนะ ไปต่อนะครับนะ เฮ้ยไม่รอดหรือยังไงหรือจะรอด หรือยังไง โอ้โหวืดไป นกม่วงมาเจมาแล้วมันยังไงต่อ เฮ้ย นกม่วงไม่แตกคุณผู้ชม แม่ โอ้โหยังนะคุณผู้ชมตอนนี้ เขาเรียกว่าไปช้าๆไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> ขอไปแบบเทอร์โบแล้วกันได้ไหม รอดไหมเทอร์โบคุณผู้ชมให้ทายนะรอดไม่รอด แล้วมันยังไงแล้วมันยังไงต่อเอาโหเอาว่ะนะผู้ชมมันต้องเทอร์โบเท่านั้นแหละนะผมว่า มา ไปกันต่อนะเดือดเดือด โอ้โหไม่เดือดแล้วนะเย็นเจี๊ยบตอนนี้ แล้ววายมาแล้วสวยครับเอาว่ะเอาว่ะ combo อย่างมันนะคุณผู้ชมเสียดายตัวถูกไปเนี่ยเสียดายมันเป็นตัวถูกนะคุณผู้ชม มา ไปต่อนะ มาครับ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมขาด scatter ตัวเดียวนะแต่ไม่เป็นไร ถ้าเข้าแล้วก็เซอร์ไพรส์แน่นอนนะคุณผู้ชมผมว่า ไม่น่ารอดว่ะคุณผู้ชมนะเราไม่ยื้อเวลาแล้วนะทดเวลาบาดเจ็บเสียเวลา ไป return ก็พอแล้วนะถ้า return ได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วครับนะคุณผู้ชมเอาว่ะ โอ้โหวายอยู่อย่างไกลอะแตกถึงได้ไงวะนะใครมันจะไปแตกถึง แล้วยังไงนกม่วงมานะแล้วก็ไปต่อนะเพราะว่าใกล้ตายแล้ว หยุดสักที หยุดมันสักที เอ้ย ฮัลโหล นะเอานกม่วงมาแล้วก็โอ้โหเอาไปดิ เอาละครับนะจัดมาคุณผู้ชมผมได้อย่างชอบนะ ทดเวลาบาดเจ็บไปนะ มา เอาลงไหมผู้ชมมาดูกันนะว่าใครจะลงใครจะล่วง มา คุณผู้ชม minimal combo จัด ตัวไม่ตัวแพงไปไหนหมดวะเอา big win ว่ะ ให้มาได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมตัวแพงมันต้องมานะคุณผู้ชม ไป มันยังไงเฮ้ยคุณผู้ชมจังหวะนี้แล้วมันยังไงแล้วมันยังไงโอ้โหไม่มาเหรอวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้ยไม่มาเหรอ โอ้โห combo ยับเยินขนาดนี้ scatter ไม่มาคุณผู้ชมโหเอ้ยคนมันจะไม่เข้านะคุณผู้ชม ไม่เข้าก็คือไม่เข้านะพยายามไปก็ไร้ประโยชน์ว่ะนะลุ้นทำไมนะเลิกลุ้นดีกว่าว่ะ โอ้โห อันนี้ก็ทุเรศเกินนะ มาสักตัวใหญ่เลยไอ้บ้า ไม่ยังไงนะแล้วมันเป็นยังไงbig win อีกแล้วคุณผู้ชม จังหวะนี้ครับเขาเรียกว่าสูสีอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมเอากันไม่ลงครับตรงนี้ มาพี่ไม่ยอมผมก็ไม่ยอมบอกเลย สุดท้ายใครจะรอดนะต้องวัดกันอีกที มายังไง ซัดกันนัวบอกเลยเมื่อกี้โอ้โหทุเรศเกินเมื่อกี้นะ scatter อย่างใหญ่นะ ไอตอนมา3อันโอ้โห combo อย่างยับไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชมผมไม่เสียดายอยู่นะลึกๆเลย มา ยังไงโอ้ไม่รอดแล้วว่ะนะคุณผู้ชมตายไปดินะโอ้โหตายนะคุณผู้ชม คลิปนี้โอ้โห มาแล้วคุณผู้ชม ไม่รอดครับยื้อขนาดไหนก็ไม่รอดอยู่ดีนะเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยกันเจอกันใหม่บาย